ทางนี้ซึ่งสันนิษฐานเบื้องต้นคิดว่าคนร้ายไม่น่าจะเข้ามาทางนี้ จุดที่คนร้ายเข้ามาลึกสุดก็คือที่ที่ที่รถโดนเผา ที่รถโดนเผาเพราะว่าเพราะมีรถยนต์ คันสีดำจอดอยู่ในเดสสีเขียวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โดนเผา นะครับนั้นคิดว่าเพราะว่า
รถที่โดนเผานี่เป็นรถของใคร
ด้านด้านนี้เลย นะสันนิษฐานเบื้องต้นคิดว่าคนร้ายจะเข้ามาในโรงงานด้านหลัง แล้วก็จุดที่เข้ามาไกลสุดก็คือที่ที่โดนรถโดนเผา
ด้านหลังนี่มีรั้วมีอะไรไหม
รถยนต์สามารถผ่านได้ใช่ไหม
อันนี้มันไปเชื่อมต่อตรงไหนได้ไปเอาไปไอ้ถนนด้านหลังชลประทานเนี่ยมันมันไปเชื่อมต่อตรงไหนไม่ได้
ถ่ายเมื่อกี้ยกน้ำเหรอ ตายขึ้นข้างบนเมื่อกี้ใส่ข้างบนขึ้นเลย
เป็นโรงงานไฟฟ้าเกลือเหล็ก ไม่เป็นเรื่องบริษัท
เขาไม่เข้า ไปไป ไม้กองไฟ อืมอ๋อท่อนไม้กองไฟ
มันจะได้ทะลุเวลาไม่แก้